คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ในที่สุดก็ถึงวันที่คุณหมดความอดทน ในการที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้อีกต่อไปแล้วนะคะ อ่ะ มาดูเป็นยังไงบ้าง คุณเคยอดทนกับใครบางคนมามากมาย อดทนเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์กับคนคนนั้นไว้นะคะ พยายามที่จะเข้าใจทุกๆอย่าง แม้กระทั่งในวันที่เขาไม่ได้น่ารักกับคุณเลยนะคะ แต่ด้วยความที่คุณอดทนแล้วก็เก็บ เก็บ เก็บ เก็บมาเนิ่นนานเนาะ ในที่สุดมันก็ถึงวันที่แบบพอละ ระเบิด อึดอัด ไม่ไหวนะคะ คุณรู้สึกว่า ฉันจะมาอดทนรักษาความสัมพันธ์นี้ทำไม ในเมื่อฉันต้องทำอยู่ฝ่ายเดียวนะคะทั้งที่จริงๆความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณด้วยซ้ำไป มันเหมือนมันมีการให้และรับอย่างไม่เท่าเทียม คนให้ก็ให้ คนรับก็รับนะคะ แล้วในเมื่อทำฝ่ายเดียว มันก็คือเหนื่อย มันมีการไม่แฟร์ในความสัมพันธ์ เผลอๆในขณะที่คุณเป็นฝ่ายให้ ใครบางคนอาจจะเพลิดเพลินกับการที่ยังสานสัมพันธ์หรือดีลกับคนใหม่ๆ หรืออาจจะไม่ได้สานสัมพันธ์หรือดีลกับคนใหม่ๆ แต่ไปให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์อื่นๆ อาจจะเป็นเพื่อนฝูง คนรอบข้าง จนละเลยความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คุณตั้งคำถามกับตัวเองว่านี่มันใช่ความสัมพันธ์ที่ฉันควรได้รับจริงๆป่ะเนี่ย คุณรู้สึกว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่ละเนาะ แต่คุณน่ารักนะ คุณเฝ้าถนอม กล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดู หวังให้ความสัมพันธ์นี้มันผลิดอกออกผล เติบโตอย่างงอกงาม แต่มันไม่ใช่ไง วันนั้นที่คุณพยายาม เขาก็อาจจะชินกับการที่คุณเป็นฝ่ายกระทำ จนไม่เห็นค่าในสิ่งที่คุณทำ รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เธอทำให้ฉันเองนี่ ฉันไม่ได้ร้องขอนี่ ฟังดูใจร้ายเนาะ อาจจะไม่ค่อยเห็นค่าคุณด้วยซ้ำไป ตอนเนี้ยคุณก็เลย โอเค นี่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เหมาะกับฉัน ฉันดึงจิตดึงใจฉันกลับมา นะคะ มาทนุถนอมความรู้สึกตัวเองละกันเนาะ คุณไปใช้ชีวิตของคุณ คุณไปมีอิสระ ไปเจอเพื่อนฝูงไปทำอะไรใหม่ๆนะคะ เพื่อชดเชยในสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยได้รับจากเขา ตอนนี้คุณกลับมามีความสุขกับตัวเอง ทำนู่นทำนี่ให้ตัวเอง ใครบางคนที่คุณเคยอดทนแล้วก็หมดความอดทนกับเขาอะ เขาเริ่มคิดถึงวันเวลาดีๆ ที่คุณเคยทำอะไรดีๆหลายสิ่งให้กับเขานะคะ จะบอกว่าในทุกๆเทศกาลสำคัญเนี่ย คุณไม่เคยลืมเขาด้วยนะ วันเกิดวันปีใหม่วันอะไรก็ตามแต่เขาลืมคุณเนาะ ลำพังแค่ข้อความอ่ะ ก็ยังไม่มีให้เลยด้วยซ้ำไปนะคะ มีคนนะคะอยากจะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณอีกครั้งนะคะ ตอนนั้นตอนที่มีคุณอยู่ ต่อให้เขาอาจจะไปเหนื่อยมาจากข้างนอกบ้าน แต่เหมือนยังมีคุณนะคะที่เป็นพลังงานดีๆอะค่ะ ที่คอยแบบผ่อนปรนไอ้พลังงานลบๆที่เขาเคยเจอมา แต่เขาไม่ค่อยฮีลคุณเลยเนาะ เขาได้รับฝ่ายเดียวเขาเหมือนเป็นคนที่ดูดพลังงานชีวิตคุณด้วยซ้ำไปนะคะ แบบคุณอาจจะเหนื่อยมาแต่คุณพูดกับเขาไม่ได้ แต่เขาอะพักพึ่งพิงคุณได้ตลอดเลยนะคะ เนี่ยมันมีความไม่เท่าเทียม แต่เขาอยากจะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณนะ ปรับให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับคืนมาอีกครั้ง เหมือนเขารู้แล้วค่ะว่าช่วงเวลาที่มีคุณอยู่มันเป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษและวิเศษมากมาย และมันมีค่ามากขนาดไหนนะคะ เอาจริงๆในสิ่งที่เขาได้รับจากคุณอ่ะ ก็เขาก็ไม่เคยได้รับจากใครเหมือนกันนะ นะคะ ตอนเนี้ยยิ่งมันมีช่วงเวลาที่ห่างไกลกัน มันมีการคิดถึงความทรงจำที่มีค่าอย่างมากมายเนาะ มีคนอยากจะเดินเตาะแตะเตาะแตะต้วมเตี้ยมนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้ง แต่ก็ยังไม่กล้านะคะ ไม่กล้าบากหน้าเข้ามาหรอก นะคะ มันมีความขี้ขลาดบางอย่างนะคะ ที่เขาไม่กล้าเข้ามาอย่างเต็มที่นะคะ เขาอยากรู้เหมือนกันนะคะ ในช่วงเวลาที่ห่างเหินกันไปเนี่ย ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง คุณไปทำอะไร ยังไง ที่ไหน ใช้ชีวิตยังไงในแต่ละวัน อยากถามนะ อยากรับรู้เรื่องราวความเป็นไปของคุณ บางคนก็อยากจะเดินทางเข้ามาหาคุณนะคะ มาเผชิญหน้ากับคุณอีกครั้งเนาะ I don't want you to go out with anyone else. ฉันไม่ต้องการให้เธอไปไหนกับใคร หรือมีใครอื่น มันมีคนที่หวง หึงคุณอยู่ในนี้นะคะ นี่ไง I'm yours ฉันเป็นของเธอนะ อ่ะ แน่นอน และฉันก็ไม่อยากให้เธอเป็นของใคร Please come to feel my heartbeat. ได้โปรดเข้ามานะคะ อยู่ในอ้อมกอดของเขานะคะ ฟังเสียงหัวใจของเขาที่มันเต้นเพราะคุณอีกสักครั้งได้ไหม อะไรเงี้ย คือแบบอยากให้คุณอยู่ในอ้อมกอดเขานะคะ ฟังเสียงหัวใจเขาเต้นเนี่ย Is it too late to ask you for forgiveness? มันจะสายเกินไปไหมอะที่จะขอให้คุณอะให้อภัยเขานะคะ I wanna share my life with you. เขาบอกเขามีหลายเรื่องเลย ที่อยากจะเล่าให้คุณฟังนะคะ หรืออยากจะมาใช้ช่วงเวลาดีๆกับคุณเนาะ แล้วก็ I'm sorry นะคะ เขาบอกว่าเขาขอโทษจริงๆนะ ที่วันนั้นที่ไม่ถนอมน้ำใจคุณหรือไม่ดูแลคุณให้ดีอย่างที่คุณควรได้รับเนาะ ก็เป็นแรนดอมนะคะ ไม่รู้เรื่องราวของใครกันเอ่ย หากอยากได้เป็นเรื่องราวของตัวเอง ทักเข้ามาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ